สวัสดีครับ เอศักดา AvengerPlanner นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ยพยายามที่จะจัดการเงินในเรื่องเล็กๆ หยุมหยิม เช่น เอาเงินฝากย้ายจากบัญชีออมทรัพย์ไปไว้ที่ออมทรัพย์ดิจิตอลซึ่งได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาจาก 0.25 อาจจะกลายเป็น 2% 3% แต่ว่าพอคูณดอกเบี้ยทั้งปีครับ กับเงินเก็บนั้นน่ะบางทีมันก็เป็นส่วนต่างดอกเบี้ยแค่หลักร้อยบาท หรือเต็มที่ก็หลักพันบาท คือมันไม่ได้ทำให้ฐานะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย หรือรวยขึ้นมากมาย คำถามคือทำไปทำไม นะครับ แน่นอนแต่ละคนก็มีหลายเหตุผลนะครับ แต่ถ้าเป็นผมแชร์เองเนาะจากตัวเองหรือการได้สังเกตคนรอบๆตัวเนี่ย ผมคิดว่าแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ว่ามันเป็นนิสัยไง มันเป็นความเคยชิน ถ้าเราละเอียดอ่อนกับเรื่องเล็กๆได้นะครับ มันก็จะปูพื้นให้เราละเอียดอ่อนกับเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นด้วย นะครับ ดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่านิสัยที่สร้างตอนนี้มันจะออกดอกออกผลกลายเป็นอะไรในวันข้างหน้า นะครับ แต่ว่าถ้าใครทำเรื่องนี้แล้วมีความสุขเนาะ อย่างน้อยมันกระตุ้นให้เราศึกษา ให้เราลงมือทำให้เราขยับขยายบ้างนะครับ เท่านั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว จัดการเงิน step แรกเลยคือก่อนจะได้ตังค์อ่ะมันต้องได้ความพอใจด้วย นะครับ ดังนั้นถ้าทำแล้วพอใจและยังเป็นการสร้างนิสัยที่ดี แถมได้เงินเพิ่มขึ้นแม้จะเล็กน้อยทำไปเถอะครับนะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตการเงินที่ดีแล้วนะครับ